เบบี้เบบี้เบบี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เบบี้กำลังต่อแท่งแม่เหล็กอยู่ค่ะพ่อจ๋ามีอะไรเหรอคะ
พ่อจ๋ากำลังจะไปซื้อขนมเบบี้จะไปกับพ่อจ๋าไหม
ไม่ไปค่ะเบบี้กำลังต่อแท่งแม่เหล็กสนุกสนุกอยู่เลยเบบี้ไม่หิวขนมค่ะ
ไม่ไปจริงๆใช่ไหมงั้นพ่อจ๋าจะไปแล้วนะ
ได้ค่ะพ่อจ๋าคะแต่ว่าพ่อจ๋าอย่าเพิ่งไปได้ไหมคะพ่อจ๋าดูสิคะตึกน้องเบบี้จะถล่มแล้วอะพ่อจ๋ามาช่วยน้องเบบี้หน่อยค่ะ
อืมได้เลยเบบี้ต้องต่ออย่างนี้นะ
ยังไงคะ
แบบเนี้ยฐานตึกมันจะได้แข็งแรง
อ๋อ
และตึกมันจะไม่ได้ถล่ม
อ๋อ
ไหนเบบี้ลองต่อซิ
เอาอันนี้ใส่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่
แล้วก็ขยับมาแบบนี้เหรอคะ
ใช่แบบนี้เลยเบบี้เก่งมาก
ขอบคุณค่ะแล้วก็เอาใส่ตรงนี้แบบทุกอันเลยเหรอคะ
ๆใช่แล้ว
เย้ งั้นเดี๋ยวเบบี้จะใส่ให้ครบทุกอันเลยนี่พ่อจ๋าตึกของน้องเบบี้แข็งแรงแล้ว
โอ้แข็งแรงมากๆเลย
ขอบคุณนะคะที่พ่อจ๋ามาบอกให้น้องเบบี้ทำแบบนี้
อืมงั้นพ่อจ๋าไปก่อนนะ
ได้เลยค่ะบ๊ายบาย